ที่ซีรีส์ที่จะมา on air ในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ครับ เป็นซีรีส์ละครกึ่งเรียลลิตี้
อืม
คือจะมีโจทย์แล้วก็ให้เหล่าบรรดาศิลปินดารา จะเป็นตัวแทนพาคุณเที่ยวครับแบ่งออกเป็น
ค่ะ โอ้โห
5 ภูมิภาค แต่มีทั้งหมด 4 ซีซั่นด้วยกัน
ค่ะ
ยาวๆทั้งหมด 52 ตอนกันเลย
โอ้โหยาวๆดูกันตลอด
กับ Journey the Series ครับ เปิดตัวกันไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้เองครับ แล้วก็เปิดตัวศิลปินดาราบางส่วน
โอ้โหเยอะมากๆอ๋อ
ที่จะพาคุณไปตะลอนเที่ยวกัน นี่แหละครับ แบ่งออกเป็นภาคใต้ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางครับ ภาคกลางจริงๆมีพี่ป๋อด้วยนะแต่ว่านิติชาไปเป็นตัวแทนนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะโหเยอะจริงๆนักแสดงที่มาแต่ว่านำโดยโอ้โหนี่พิธีกรของเราก็ไปด้วย
อ่ะ ครับพอดีเมื่อวานรับหน้าที่พอดีครับ เพราะว่าเป็นงานใหญ่จริงๆนะครับเป็นรายการทีวีรายการแรกที่ทาง
<laughs> ค่ะ
GMG หรือว่า GM Multimedia Group นะครับได้นำเสนอทางช่อง
ค่ะ
3 แล้วก็ได้รับเวลายอดเยี่ยมมาก
ใช่เลยค่ะซึ่งออกอากาศก็คือวันพฤหัส
สวัสดีครับที่ 7 กรกฎาคมนี้
ใช่แล้วช่วงเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีนะคะในการเริ่มต้น
ครับ
คือดีแค่ว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้หันมาสนใจการเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ครับ
และยิ่งด้วยนักแสดงนำของเราเนี่ย
ดาราทุกคน
พาไปเที่ยวเองก็ยิ่งทำให้อยากติดตาม
ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ซีรีส์แรกที่จะมาเป็นซีซั่นแรก
เห็นบอกไปภาคใต้
เต้ยจะขับรถพาน้องๆไปเที่ยวภาคใต้
โอ้โห
โดยถามนนท์แล้ว นนท์บอกว่าผมเป็นคนภูเก็ตครับพี่
เออหนุ่มใต้ของเรา
แม่กับพ่อเนี่ยสุราษฎร์หาดใหญ่ประมาณนี้แต่ถามว่าจังหวัดอื่นเคยไปไหม
โอ้ชัดเจน เออ
ไม่เคยไปครับพี่
อ๋อ
ดังนั้นเต้ยก็เลยจะพาไปพร้อมกับแนทที่เรามองว่าเป็น Miss Thailand World
ค่ะ
จะไปบุกตะลุยแบบสบายๆล่องแก่งเที่ยวเกาะ
อือหือ
แล้วบางซีนที่เขาไปถ่ายกัน เห็นบอกว่าไปทั้งวันเลยนะ
ค่ะ
จะมีเกิดปรากฏการณ์นี้แค่ 20 นาที
ก็คือรอชมปรากฏการณ์นั้น
พอแสงมันลอดผ่านปั๊บเนี่ยนะฮะ จบปีนั้นอดดูแล้ว
โอ้โหหนึ่งปีมีครั้งเดียว
โอ้โห จริง
แล้วก็นำเสนอในเรียลิตี้หรือว่าละครกึ่งละครอันนี้ด้วย
ๆใช่ถูกต้องนะครับ งานนี้ก็เลยมีนะครับ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีจากทางททท.ครับ ท่าน
ค่ะ
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ไปร่วมงานกันด้วยครับ คุณสุรินทร์ผู้บริหารจากทางช่อง 3 นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงนะครับ ส่วนของตัวบริษัทที่เข้ามาสนับสนุน
อันนี้พี่เกรซนะจ๊ะก็มาด้วย
โอ้โห นี่นะครับ ส่วนท็อปกับแนน แนนบอกเลยว่า
ค่ะ
แนนอยากเป็นแฟนท็อปค่ะนี่ประกาศกร้าวเลยนะ
<laughs> จริงเหรอชัดเจนมากดีค่ะ
แล้วควงกันไปเที่ยวบางส่วนเนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่
อ่าฮะ
บางส่วนก็ต้องรอกันก่อน เพราะอย่างท็อปเนี่ยบอกว่าต้องไปภาคเหนือ
อ่า ก็ต้องให้เวลาในการเดินทางนิดนึงนะ
ซึ่งพี่ก็ถามไปแล้วเหมือนกันว่าทุกทีเราเห็นท็อปโชว์ซิกแพค
จ้ะ เออแล้วไปเที่ยวจะมีการแบบใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วจะเอา ไปหน้าหนาวฝ้าย
เอาไปหน้าหนาวเหรอตายแล้วน่าจะเปลี่ยนนิดนึงนะให้มาหน้าร้อน
จะให้ไปเดินปางอุ๋งกางเกงขาสั้นน่ะเหรอ
มันก็เป็นอีกแบบนึงก็เที่ยวแนวใหม่อะพี่อาม
ติดตามชมกันนะครับ แล้วก็หลังจากชมในแต่ละตอนของซีซั่น
ค่ะ
มีแจกด้วยนะ แท็บเล็ตนะฮะ มอเตอร์ไซค์
พลาดไม่ได้จริงๆอืม
แล้วจบทั้งหมดนะฮะ Journey the Series ทั้งปีเนี่ยแจกรถยนต์อีก
ค่ะ ฉะนั้นติดตามกันเลยเริ่ม
โอ้โห
7 กรกฎาคมนะคะทุกวันพฤหัส 5 ทุ่ม 10 นาที
10นาทีครับถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
10 นาทีนั่นเองนะครับ
ยาวๆกันไปเลย
อ้าวละมาติดตามกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวมีโอกาสวันก่อนชวนไปละ
ค่ะ
เวลาจะเปิดซีซั่นปั๊บชวนมาคุย
ดีเลยจะได้มาพูดคุยสดๆในรายการถามประสบการณ์ของนักแสดงกันด้วยนะ
จริงๆ โอ้มันสวยจริงๆ
อืม
นะครับ